สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เจ๊มีเคล็ดลับดีๆมาบอก เกี่ยวกับสีมงคลและทิศมงคลนะคะ
ไม่
จะเป็นยังไงนั้น
เดี๋ยวพี่หญิงจะเล่าให้ฟัง
ทุกคนคะอย่างที่เราเกริ่นมาแล้วนะคะ ในปี สองห้าหกหก นี้ สีมงคลคือสีอะไร สีอะไรคะพี่หญิงใช่สีทนได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นปีเถาะปีนี้หลายๆอาจารย์นะคะกูรูหลายๆท่านเนี่ยก็ออกมาแนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนที่เรารู้กันนะคะปีนี้สีเนี่ยมีเยอะมากแต่ปีนี้นะคะสีที่โดดเด่นแล้วก็เสริมมงคลให้เราเวลาเราเลือกใช้หรือก็จะประกอบด้วยกันนะคะสีน้ำเงินนะคะสีฟ้า
ค่ะ ค่ะ น้ำเงิน ฟ้า
สีเขียว
เขียว
แล้วก็สีเหลือง
เหลือง
ค่ะปีนี้นะคะอย่างที่บอกไปก็คือสีเหล่านี้นะคะเพิ่มนะคะในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะและในเรื่องของการการที่เราจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยเขาเรียกว่าร่ำรวยนะคะมีความสุขใช่การเลือกสีให้เหมาะนะคะกับแต่ละน้องๆแต่ละคนเนาะแต่บ้านแต่ละหลังนะคะก็อาจจะหนึ่งดูตามสีวันเกิดของเจ้าของบ้านก่อน
โอ้โห ร่ำรวยใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
แล้วไปบวกกับสีมงคลตามที่พี่หญิงบอก
สีมงคลเข้าไปค่ะ
นะคะใช่แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอยากแนะนำแบบนี้นะคะคือบางท่านอาจจะทาสีบ้านไปแล้วหรืออะไรแบบนี้เราก็ปรับนิดหน่อยเช่นสมมติอย่างเช่นปีนี้นะคะจะรับทรัพย์นะเสริมโชคลาภเงินทองนะคะเน้นสีเขียวหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบสีฟ้า
ปรับนิดหน่อย อือฮึ ค่ะ
นะคะก็อาจจะเพิ่มนะคะในเรื่องของการตกแต่งนะคะอุปกรณ์เครื่องครัวชุดครัวนะคะหรือว่าโซฟาหรือว่าการปรับมุมในบ้านเช่นโซนที่เป็นห้องรับแขก
อืม โซฟา ค่ะ
ให้มีสีเหล่านี้มาผสม
เราเราสามารถซื้อของข้าวของเครื่องใช้
นะคะ เอาไปตกแต่ง
ที่เป็นสีนั้นๆมาได้ใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องไปแบบรื้อผนังทาสีใหม่
ใช่เอามาตกแต่งใช่ งานใหญ่งานใหญ่ไปค่ะงานใหญ่ไปเพราะอย่างที่บอกนะคะแต่ละปีก็จะมีสีที่โดดเด่นนะคะใดๆก็แล้วแต่นะคะพี่หญิงอยากจะให้แนะนำแบบนี้ว่าสีที่เราเดินเข้าไปในบ้านแล้วมันสว่างแล้วมันนวลตาอันนี้คือแน่นอนค่ะถูกถูกโฉลกร้อยเปอร์เซ็นต์
งานใหญ่เนาะ ค่ะ ถูกโฉลกแน่นอน
สีใดๆก็ตามที่เราเข้าไปแล้วรู้สึกร้อนนะคะหรือว่าเราเข้าไปแล้วเราอึดอัดอันนี้ไม่ถูกโฉลกโดยโดยโดยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อันนี้หมายถึงว่าอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมคะ
ตัวเราใช่ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปพบเจอกับสีไหนแล้วเรารู้สึกไม่ไม่ฉันไม่ชอบเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอนสีสีนี้นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
รวมๆกันไป ค่ะ
บอกได้เลยว่ามาแรง
เฮงแน่นอน
นะคะ
ปังแน่นอนใช่ไหมคะพี่หญิง
แน่นอนค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีโชคลาภนะคะครบเลยนะคะจัดสีให้เหมาะสมนะคะขอให้มีสีฟ้าน้ำเงินเขียวแล้วก็เหลืองนะคะ
โอ้โห โอ้ ค่ะ ใช้กับห้องทำงานได้ไหม
ห้องทำงานนะคะห้องรับแขกนะคะห้องนอนหรือว่าห้องต่างๆในบ้าน
อืม ค่ะ
นะคะปีนี้ปีเถาะนะคะสีสีนี้
อืม ค่ะ จะต้องไปหาสีมงคลสี่สีนี้มาไว้ในห้องทำงานหรือว่าที่บ้านของเราแล้วนะคะ
เฮงค่ะ ใช่แล้ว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 จ้ะ
เน้นย้ำอีกทีมีสีอะไรบ้างเอ่ย
ฟ้าน้ำเงินเขียวอ่อนนะคะแล้วก็สีเหลือง
ค่ะ ฟ้าน้ำเงินเขียวอ่อนแล้วก็เหลืองนะคะทุกคน
ค่ะ
ทุกๆคนน่าจะอยากรู้นั่นก็คือเรื่องของทิศค่ะพี่หญิงทิศมงคล
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประกอบไปด้วยทิศมงคลสองทิศนะคะ
ค่ะ
ทิศลบสองทิศ แต่ไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามที่บ้านหันไปในทางทิศที่ลบ
อืม ค่ะ
จะต้องไปทุบบ้านทิ้งนะคะ
จะต้องไปทุบบ้าน จะต้องซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ต้องอ่า
ปรับปรับปรับนิดหน่อยก็พอค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ทิศฮอตฮอตเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทิศเหนือ
ค่ะ ทิศเหนือ
อ่า ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ค่ะ
สองทิศนี้นะคะ ก็คือเป็นทิศที่ดีที่สุด
ทิศที่ปังมาก
ปังมากๆแต่ด้วยความที่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันเป็นปีกระต่ายนะคะ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เอามาเสริมนะคะ เพื่อให้คนในบ้านนะคะ
อืม
ร่ำรวยเงินทองนะคะ
ค่ะ
หน้าที่การงานโดดเด่น เอ่อ บางท่านอาจจะรู้จักไปตามวัดนะคะ ที่ที่มี
ค่ะ
เอ่อ เขาทำพิธีมาแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นรูปกบคาบเหรียญ
กบคาบเหรียญ
ค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะช่วยได้ เขาเรียกว่าดึงทรัพย์นะคะ
ค่ะ
เพื่อให้บ้านเนี่ยคือร่ำรวย
ก็คือ เราไปบูชาเข้ามา
คนในบ้านก็จะได้ร่ำรวยขึ้นนะคะ
อ๋อ
ก็ไปรับไปบูชามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่คู่กันนะคะ ฮวงจุ้ยของทิศ
ค่ะ
แล้วก็บวกกับของที่จะมาเสริมค่ะ
ค่ะ พี่หญิงคะ แต่ตอนนี้หนูอ่ะสนใจเรื่องความรักมากกว่า
ค่ะ นะคะ <laughs> ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ตะวันออกเฉียงใต้อ๋อ
อ่าตะวันออกเฉียงใต้นะคะ คือทิศเนี้ยจะโดดเด่นในเรื่องของความรัก
ค่ะ
ใน ในเรื่องของการที่ให้คนมาอุปถัมภ์นะคะ แต่ถ้าบอกว่าบ้านไม่ได้ไปทางนั้น
อืม ค่ะ
เราสามารถ เอ่อ หาตัวช่วยให้หาเป็ดคู่
เป็ดคู่
อ่า นะคะ เป็ดคู่มาไว้
อืม เอามาวางไว้หน้าบ้านโอ้น่ารักเลยค่ะ
ในบ้าน อ่ามาไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นเป็ดคู่ หรือจะเป็นอักษรจีนนะคะที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าคำมงคล
คำมงคล
ต่างๆ แต่เป็นอักษรจีนนะ
ค่ะ
เอามาติดหน้าบ้าน
ที่เป็น อ๋อ เป็นอักษรจีนหรือว่าเป็นภาพเป็นภาพเขียนก็ได้ใช่ไหมคะพี่หญิงอืม
อ่าเป็นอักษรจีนอ่า ได้ค่ะตัวนี้ได้แต่ขอให้มีอักษรจีนนะคะ
ค่ะ พี่หญิงคะ แล้วทิศที่ต้องระวังล่ะคะ
เขาเรียกว่าทิศเฝ้าระวังนะคะ สำหรับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ
อือฮึ
เอ่อ ที่เป็นตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ ทิศนี้เนี่ย เอ่อ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เอ่อ จะอาจจะมีผลกระทบนิดหน่อยที่ทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย ไม่สบาย
อืม
หรือว่ามีอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างที่พี่หญิง อย่างที่เรียนไปนะคะ ก็คือทุกอย่างเลยมันมีบวกลบ
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการ ในการศึกษา แต่ถ้าถามว่าบ้านมันหันหน้าไปทิศนั้นแล้วอ่ะมันจะแก้ยังไง
เราจะแก้ ค่ะ
เอ่อ แนะนำแบบนี้นะคะ คือด้วยทิศนี้นะคะ ของที่ช่วยพยุงให้ ให้ดีขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ให้หาเป็นโลหะมันวาว
แล้วหามันวาว
หรือคริสตัล ก็คือให้มันเหมือนประมาณว่าสะท้อนนะคะอ่า
อืม สะท้อนออกไป
เข้าไปไว้ในบ้าน เพื่อให้สิ่ง
อืม
เอ่อ ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยอ่ะก็สะท้อนออกไปนะคะก็ให้สะท้อนออกไป
ก็สะท้อนออกอ๋อกระทะได้ไหมคะ กระทะ
<laughs> ไม่เหมาะมั้งคะอยู่ในครัวอาจจะเป็นของตกแต่งอย่างอื่น
อ่า ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะให้ ให้น้องเจี๊ยบเนี่ยลองแนะนำคุณลูกค้านะคะ ลองมาเดินดูว่าอะไรก็ตามที่เหมาะนะคะ ในการตกแต่งก็ลองจัดหาเข้าไปในบ้านค่ะ
ได้ โอเคค่ะ พี่หญิงคะแล้วปีกระต่ายปีเนี้ยกระต่ายดุไหมคะ
หลายๆอาจารย์นะคะก็บอกว่าดุทุกปีช่วงนี้
ค่ะ ดุทุกปีใช่
นะแต่ว่าอย่างที่เราบอก
แต่อยากรู้ว่าปีนี้กระต่ายจะดุไหม
กระต่ายเนี่ยจริงๆเขาเป็นความสดใสร่าเริงนะคะพี่หญิงเชื่อว่าปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นมากๆใช่เพราะว่ามันเป็นความขยันกระต่ายเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่
จะดีขึ้น อ่า
alert อยู่แล้วนะคะก็จะส่งเสริมในเรื่องของการทำมาหากิน
ค่ะ
ซึ่งพี่หญิงเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยธุรกิจต่างๆจะเฟื่องฟูขึ้นนะ
ทุกคนคะเคล็ดลับที่นำมาฝากวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีมงคลหรือทิศมงคลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยนึงนะคะ เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะพี่หญิง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเลือกของตกแต่งบ้านหรือว่าแก้ไขสิ่งต่างๆด้วยนะคะ วันนี้เจี๊ยบและพี่หญิงก็ขอลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย